สวัสดีเด้อค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเฮาสุผู้สุคนมื้อนี้ก็สิพาเข้าไปเบิ่งพู้นแหล้วหมู่บ้านบนอันเทิงยอดเขาพู้นน่ะ มันสิสวยงามขนาดใดมาไปนำกันเด้อค่ะเด้อไปๆๆเฮาไปนำกันจ้ะ
โอ้ยสูงคักสูงแน่จักข้อยสิถ่ายจั่งใดพี่น้องเอ้ย ดูพี่น้องแม่นเบิดสุดยาวอาดลาดเบิดหมู่บ้าน ภูมิปัญญาคนเก่าคนแก่เพิ่นก็มีความสามารถหลายอยู่เนาะจ้ะ แต่พ่อใหญ่ว่า ซุมที่เพิ่นเฮ็ดอันนี้เพิ่นอายุบ่หลายเพราะเพิ่นเฮ็ดงานหนัก เพิ่นก็เลยตายเร็วส่วนมากอายุบ่ค่อยยืนจ้ะ บรรพบุรุษเก่าเขาเจ้าแถวนี้ เพราะว่าเฮ็ดงานหนัก เหลือแต่เอาไว้ให้ลูกให้หลาน ให้เหลนให้หลอนได้อยู่ได้อาศัย ได้ชมเมืองงามๆ ผู้เพิ่นเฮ็ดผู้เพิ่นสร้างเพิ่นก็ไปหลายร้อยสิบปีแล้วคือว่าล่ะเนาะ ปั่นจักรยานมาครับก็เลยบ่นิ่งปานใด อยู่ฝรั่งเศสชื่อเมืองว่าชื่อเมืองกอเดสว่าซั้นเดะไปอ่านใน Google อ่านใน map งามเนาะพี่น้องเก่าแก่แต่ว่างาม ขนาดทางเดินเขาเจ้าก็ยังปูด้วยหิน ทุกอย่างปูด้วยหินเฮ็ดด้วยหินสร้างมาจากหิน บ้านกำแพงถนน โอ้โอ เป็นเมืองเก่าแก่อีหลีเดะจ้ะนี่ ภาพบ่อยากชัดปานใดจ้ะเพราะว่ามันค่ำแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้ว ไปกันต่อ พ่อใหญ่ข้อยไปรีวิวแล้วจักฮอดไสแล้วบุ ข้อยมัวแต่เก็บภาพบรรยากาศ <laughs> บ่ได้มาดุเนาะพี่น้อง ต้องเอาให้คุ้มโอ้พู้นล่ะเห็นแต่สนไวๆพู้นน่ะ อุ้ย เก่าแก่อีหลีเด้ ข้อยละสะออนบ้านเมืองเพิ่น งาม เมืองโกเดสว่าซั่น แล้วเขาก็บ่รู้คือกัน โอ้ย หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอยากมาเก็บภาพบรรยากาศงามๆสวยๆเนาะ บ่ได้มาดุๆ บ่ได้มาง่าย โดนๆได้มา จักยามใดสิได้มาอีก <laughs> เอาให้คุ้ม เบิ่งทางเดินเขาเจ้า โอ้ย ขยันเรียงอีหลี ได้ใจอีหลี ก้อนหินนะ เรียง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 เป็นถนนไป เป็นทางเดินไปพุ้นน่ะ โอ้โอ้ ข้อยก็ปั่นจักรยานมา เช้าหาบหาพี่น้องเอ้ย ย้อนว่าย้านมันค่ำก่อน ก็สิค่ำอีหลีแล้ววะ คันบ่ฟ้าว เสียงสิรอดแหน่บ่รอดแหน่ <laughs> เอ้า สู้ๆ ม่วน แต่มันหาม่วนเนาะ เบิ่งแล้ว ปานป้อมปราการเมืองเขาเจ้านั่นจ้ะ เรียงกันเนาะ สุดเลยแถวนี้ก็ได้ เนี่ย ปานป้อมปราการ ส่วนฝั่งนั้นก็สิเป็นอีกเมืองหนึ่ง อีกหมู่บ้านหนึ่งจ้ะ โอ้ย บ่เห็น มันสูง นี่ ส่วนข้างบน ถ่ายเร็วไปแหน่ก็ขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องก็สั่นไหวติ่ง พากย์ก็บ่ค่อยเสียงดังปานใด อายเพิ่นอยู่นำบ้าน <laughs> แต่หาม่วน อยากให้พี่น้องป้องปายซุมเฮาได้เบิ่งนำกัน ได้เห็นนำกัน พอแต่จอดรถปั๊บ เอาจักรยานออกมาจากรถ ฟ้าวพากันปั่นเข้ามาในเมือง ย้านมันค่ำก่อน โอ้ย ใจเอาขนาด ปั่นขึ้นภูเขา ไวๆกับพ่อใหญ่ <laughs> ย้อนย้านตะเว็นตกดินก่อน มันเก่าแต่เขาเจ้าก็ บำรุงบูรณะทุกปี หม้องใดมันเพมันร้างเขาก็ซ่อม คือว่าล่ะว่ามันเป็นก้อนหินเนาะจ้ะมันบ่แม่นไม้ พังแล้วพังเลย ก้อนหินมันก็อยู่ได้โดนหลายพันปี ถ้าเป็นไม้คือบ้านเมืองเรา บางหลังก็เฮ็ดมานำไม้ถึงสิเก่าหลายร้อยปีปานใดก็ผุก็พังก็ม้าง ซ่อมก็ซ่อมแซมยาก แต่ว่าอันนี้เป็นก้อนหิน ก็เลยอยู่ได้ โดนได้หลายพันปีคือว่าล่ะ มันแตกต่างกันไปเข้าไปเบิ่งทางในพี่น้อง มันมีหยัง โอ้ ทางย่างเขาเจ้าก็ ออกแบบไปดีดีเฮ็ดเป็นขั้นเป็นขั้น ทำขั้นบันไดขึ้นไป บรรพบุรุษเขาเจ้า เฮ็ดสร้างแปลงดีดีเนาะค่ะนะ โอ้ อากาศก็หนาวหนาวเพราะมันอยู่เทิงภูเขา ฟังเสียงข้อยพากย์ฟังเสียงข้อยเว้าโลดพี่น้องเอ้ย เบิ่งจั่งหนึ่งคือใจสิขาดนี่ <laughs> ใจฮักสู้ๆ ทางต่อเรา บัดนี้ ขาลงเด้อบัดนี้ มาเบิ่งด้านหลังเมืองเขาอีกว่าเป็นแนวใด โอ้ย แต่ละหม้อง สิแม่นหลายร้อยพันปีเดะเนาะนี่พี่น้องเขาสิเฮ็ดได้ขนาดนี้ พู้นน่ะ เบิ่งคือเงียบสงบแต่บางหม้องก็มีคนอาศัยอยู่จ้ะ แต่บางหม้องคนก็อาศัยอยู่แต่ข้างในเขาเจ้างามเดะสะอาดสะอ้าน เบิ่งเก่าแต่อยู่ข้างนอกนี่ล่ะแต่ว่าข้างใน บ่เก่าจ้ะ เขาเจ้า ส่วนมากเขาเจ้าไปเป็นบ้านพักตากอากาศ หน้านี้เขาเจ้าก็กลับไปเข้าไปในเมืองส่วนหน้าร้อนหน้าซัมเมอร์เขาเจ้าก็ออกมาพักตากอากาศอยู่นี่จะเบิ่งวิวข้างล่างโอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ถนนส่ำ ไม้ขีดไฟนี่ล่ะ คือว่าล่ะว่าตะเว็นมันตกดินแล้วมันก็บ่มองบ่ค่อยเห็นปานใด เนี่ย บ้านเขาเฮ็ดมาจากหินถนนก็จากหินกำแพงก็จากหิน โอ้ย ยายแม่นใช้ประโยชน์จากธรรมชาติได้คุ้มหลายเนาะพี่น้องเนาะ พู้นน่ะ โอ้ ข้อยก็ละมักหม้องนี้ เงียบสงบดี หม่องนี้ข้อยมักตื่นตาตื่นใจหลายกว่าซุหม่อง มันอยู่ทางเทิงภูเขาพร้อม แบตข้อยก็สิเบิด มีแต่แนว เฮ็ดจั่งใดล่ะประเทศนี้ ข้อยคือสิมาเสียดายถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งแท้ เก่าแก่ก็เก่าแก่อีหลีเด้เนาะ เก่าแก่ก็งามไปอีกแบบหนึ่ง สวยไปอีกแบบหนึ่ง เงียบสงบ นี่พี่น้อง ส่องมาก็ได้ ถ่ายจักรูปก่อน <laughs> ย่างกลับเลยบัดนี้ บ่ได้ไปทุกซอกทุกมุมจ้ะ เพราะว่ามาค่ำ คันมักก็กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ไปหลายหม่องหลายที่อยู่ทริปนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นขาสิกลับเยอรมันแล้ว ก็เลยแวะพัก เพราะว่าเดินทางแต่ละมื้อบ่ได้หลายร้อยกิโลค่ะ เพราะว่ามันมีแต่ภูเขา บ้านเพิ่นเบิ่งเก่าแก่ เบิ่งบ่เป็นตาอยู่ แต่ว่าทางในเขาเจ้าปรับปรุงงามเด้จ้ะ สะอาดสะอ้าน เบิ่งเก่าแต่ข้างนอกนี่ล่ะ อันนี้ก็หม่องช้อปปิ้งเขาเจ้า ร้านอาหารร้านหยังเขาก็เปิดบางร้านอยู่จ้ะ บางร้านก็ปิดหลายส่วนมาก เพราะว่าหน้าหนาว พอช่วงซัมเมอร์เขาเจ้าแล้ว เขาเจ้าบ่มีคนมาเที่ยว ก็เลยปิดหลายจ้ะ
ส่วนคลิปนี้ Gordes EP 2 ก็จบลงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปยาวเหยียดแล้ว พ้อกันใหม่ EP 3 เด้อค่ะเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า